สวัสดีครับ ppd channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาเที่ยว Commart กันครับ ผมไปมาเมื่อวานนะครับ ก็ปีนี้ผมคิดว่าบูธต่างๆเนี่ยมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมากนะครับ แล้วก็ไม่หนาแน่นเหมือนครั้งก่อนๆนะครับ ซึ่งดีมากเลย โอเค ไปเริ่มจากแบรนด์ Ajazz ครับ Ajazz ครับขนคีย์บอร์ดนะครับ ทั้งตัวคอนเซปต์แล้วก็ตัวที่วางขายจริงมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ช่องเราขอเน้นที่เมาส์แล้วกันเนาะ ก็จะมีเมาส์ตัวใหม่นะครับที่เป็นเมาส์แมกนีเซียมของ Ajazz นะครับ ตัวนี้เบามากๆ บอกเลยโคตรเบาครับ แล้วก็ตัวนี้ครับมันค่อนข้างแปลกนะครับ เขาจะเหมือนเป็นแผ่นเหล็กอะมาซ้อนๆกัน ซึ่งตัวนี้มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ตัวนี้ ต่อไปครับจาก Kemolax ครับขนแผ่นรองเมาส์นะครับจาก A Gaming Punk มาเพียบเลย มีลายเยอะมากๆนะครับ มีให้เลือกเพียบเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นเมาส์ M5 4K ครับ เป็นเมาส์ fingertip ยังไงเราดูคลิปรีวิวจากช่องผมแล้วกันทำเสร็จแล้วล่ะ แล้วก็เมาส์ต่างๆครับ มีมาให้ลองจับเพียบเลย ต่อไปครับบูธจาก Razer ครับ Razer เนี่ยขน gaming gear มาเพียบครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นเพียบเลย พร้อมกับเมาส์ตัวใหม่ครับ Deadader VT hyperspeed นะครับ เป็นเมาส์ Deadader mini นั่นแหละนะครับ แล้วก็ผมทำคลิปใกล้เสร็จแล้วยังไงรอดูแล้วกัน มีหลายเรื่องที่อยากจะเล่าเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ครับ ต่อไปครับจาก Pulsar ขน gaming gear มาเพียบเลยครับ พร้อมกับเมาส์ X2 นะครับที่เป็นตัวเวอร์ชันใสนะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชัน Tanjiro ครับ อันนี้มีขายในงานด้วยแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ ใครสนใจไปสอยกันได้ Cherry Xtify ครับก็ขนเมาส์มาให้ลองจับเพียบเลยครับรวมถึงเมาส์หน้าต่ำตัวนี้นะครับ M68 Pro นะครับก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจครับ อยากจะให้ไปลองจับกันก่อนครับ Logitech ครับขน gaming gear มาให้ลองจับเพียบนะครับ รวมถึงเมาส์ตัวใหม่ครับ Logitech G309 นะครับ เป็นเมาส์ทรง อ้วนๆนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านนะครับ เป็นเมาส์ใส่ถ่าน นี่แกะให้ดูเลยนะฮะ Soundroot Space ครับขนมาบูธใหญ่เลยนะครับ มีทั้งคีย์บอร์ดครับ แล้วก็มีพวกเมาส์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ คือเมาส์ตัวนี้ MBX1 นะครับ เป็นเมาส์ 4K ไร้สายน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็เขามีการ collab กับศิลปินชาวไทยนะครับ ซึ่งออกแบบเป็นแผ่นรองเมาส์แล้วก็grip tape ตัวนี้นะครับผมแปะภาพตอนที่เขาติดมาแล้วแล้วกัน เท่มากแล้วก็สวยมากนะครับ มีขายในงานแล้ว ต่อไปครับแบรนด์ ROG ครับขน gaming gear มาเพียบครับ ทั้งคีย์บอร์ดและเมาส์นะครับ รวมถึงเซต gaming gear นะครับที่เขาขนมาจากงาน Computex ที่ไต้หวันนะครับ คือเมาส์ตัวนี้ครับ Hub 8 Extreme นะครับ เป็นเมาส์คาร์บอนไฟเบอร์ น้ำหนักเบามากนะครับ แล้วก็คลิกสนุกมากนะครับ ผมรอเวอร์ชันวางขายเต็มเลย ไม่รู้ราคาจะเท่าไหร่ แต่เพื่อนๆดูสวยมาก เป็นรุ่นลายคาร์บอนไฟเบอร์ครับ บูธจากโลกาครับ ขน gaming gear มาเพียบทั้งคีย์บอร์ด เมาส์นะครับ แล้วก็พวกหูฟังโฟตอนทั้งตัว headset แล้วก็ IEM นะครับ ผมเพิ่งได้เห็นของจริงนะครับ เวอร์ชันตัวสีม่วงสวยมากนะครับตัวนี้ แล้วก็บูธโลกาเขามีจัดกิจกรรมตลอดทั้งวันเลยนะครับ ยังไงลองแวะเข้าไปดูแล้วกัน อันนี้จาก Echo ครับเขาขนคีย์บอร์ด ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดไม้นะครับ ตัว body เนี่ยเขาจะเป็นไม้วอลนัทเท่มากนะครับแล้ว ก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่เป็นเวอร์ชั่นปีมังกรนะครับ อันนี้มีฟอนต์ไทยที่เท่มากเพื่อนๆลองดู สวยมากตัวนี้ สุดท้ายครับที่บูธคีโปนะครับ ขนคีย์บอร์ดใหม่ๆมาเพียบนะครับ แล้วก็คนแน่นบูธเลยเขามีแจกลาบูบูด้วยนะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูแล้วกัน ประมาณนี้ครับ ผมมีเวลาน้อยเลยเดินได้ไม่ทั่วเท่าไหร่นะครับ แต่ gaming gear ที่เราเจอก็จะประมาณนี้แหละ มีของขายเพียบ ยังไงถ้าเพื่อนๆว่างไปดูแล้วกัน จัดถึงพรุ่งนี้นะครับ วันอาทิตย์ครับ ประมาณนี้ครับ เจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ